ถ้าจะมองนะครับธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นตัวสะท้อนว่าแข็งหมายความว่าตลาดเชื่อแหละว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นนะครับเห็น จี ดี พี ก็เห็นภาพดอกเบี้ยก็ขึ้นนะครับ demand side ของในประเทศก็มีสัญญาณที่เป็นบวกนั่นหมายความว่าธนาคารพาณิชย์มันก็เลยดูแข็งๆเนี่ยก็ทำให้เราพอจะมั่นใจได้ว่าจริงๆโครงสร้างเศรษฐกิจยังดียังไปได้อยู่แบงก์ก็ควรจะต้องมีผมก็เลือกดูอ่ะ บี บี แอล หรือจะเอา K-Bank ดีใคร pro ขา เอส เอ็ม บี มากๆหน่อยก็ K-Bank ใคร pro ว่าเออ เอส เอ็ม อี ก็เยอะนะแล้วก็จะมีพวกขา corporate เยอะหน่อยมากๆเลยเนี่ยก็คือแบงก์กรุงเทพ asset quality ดีๆนะครับส่วนตัวถัดมาก็กลุ่มพวกค้าปลีกนะครับพวก ซี อาร์ ซี นะครับอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือว่าพวก Makro ถ้าย่อลงมาก็อาจจะดูน่าสนใจนะครับธุรกิจที่ยังคงสามารถเติบโตกับภาคบริการนะครับแล้ว Makro เองเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องตัวการเป็นเอ่อตัวกลางนะในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วยนะเพราะว่าเขาก็จะเป็นพูดง่ายๆสมัยก่อนเขามีแคมเปญว่ามิตรแท้โชห่วยด้วยใช่ไหมครับอืมเพราะว่าลักษณะของตัวสินค้า cash and carry ราคาไม่สูงนะครับแล้วก็สามารถกระจายนะครับได้เร็วให้กับตัวร้านค้าในต่างจังหวัดต้องบอกว่าก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจเพราะว่ามันก็ตอบโจทย์นโยบายของตัวเพื่อไทยหรือว่าตัวก้าวไกลนะครับที่พยายามที่จะเป็นรัฐบาลที่พยายามผลักดันให้เกิดโอกาสของการลงทุนการบริโภคถัดมาก็จะเนี่ยพวกอิงพวกเครื่องดื่มอิชินะครับ โอ เอส พี อะไรพวกเนี้ยนะครับโดยเฉพาะภาคบ่ายวันนี้ถ้าถามว่าไฮไลท์เรามองอะไรเรามองเรามองอิชิน่าสนใจครับเพราะว่าเราค่อนข้างมองบวกครับต่อทิศทางผลประกอบการของเขาว่ายังน่าจะโตแบบเร่งตัวต่อเนื่องนะครับแล้วก็ราคาหุ้นตรงนี้ก็ยังมีupside จาก fair value เราที่ สิบห้าบาทหกสิบ อยู่พอสมควรเลยแนวโน้มกำไรไตรมาสสองเองเนี่ยซึ่งเป็น high season เนี่ยน่าจะโตเร่งขึ้นนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แล้วน่าจะทำระดับสูงสุดใหม่เดิมทีหลายคนรู้ว่าระดับการใช้เครื่องจักรของเขาเนี่ยนะครับ utilization rate เนี่ยประมาณสัก ห้าสิบ ห้าสิบห้า เองนะครับตอนนี้มันสูงขึ้นมาเกือบๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นหมายความว่าระดับการผลิตของเขาเนี่ยเร่งขึ้นนะครับกว่าภาวะปกติเยอะเลยขณะที่ส่งตัวพวก margin ต่างๆก็น่าจะ maintain ได้ระดับที่สูงต้นทุนก็เริ่มลงก็เป็นภาพบวกนะครับก็ลองจับตาดูครับ